กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับกับเกม MU Archangel ตอนนี้พลัง หกสิบสาม ล้านนะครับ ตั้งแต่มีอีนกมานี่พลังขึ้นเยอะอยู่นะ ขึ้นเยอะมากเลย ตอนที่มันมาใหม่ผมบอกแล้วยังไง ยังไงมันก็ต้องเติมเงิน กิจกรรมใหม่ของมันที่มันมา ก็เติมเงินอยู่ดี ผมบอกแล้ว ใครมีทุนทรัพย์ก็เติม เราไม่มี อ่า แล้วก็ลง e Solo Boss อะ ผมได้มากล่องเดียวไอ้ที่มันแบบเศษเศษนกอะ ได้มากล่องเดียว คนอื่นนี่หูวันแรกที่มันเปิดมาหูได้กันละนะเอาในกิว ผมไม่ได้ เพิ่งได้มาเมื่อวานในกล่องเดียว วันนี้เดี๋ยวไปลองกันอีก ไม่ได้ แล้วก็ไอ้ตัว skill เนี่ย แล้วก็ไอ้ตัว skill วิญญาณเนี่ย ผมเปิดมาสองอันในพวกนี้ได้มาจากตัวลงดินแดน แล้วมัน drop ออกมาก็อัพ สามารถอัพเลเวลได้อะไรได้ก็ตามสภาพตามที่เห็นเลย แต่หลักๆผมบอกแล้วยังไงเติมเงินแน่นอน ของอันนี้ของพวกอีนก อีนกทั้งหลาย นี่นี่เดี๋ยวลองเข้าไปดู นี่เลย นี่สามารถเลื่อนขั้นได้ แต่ผมมีแค่ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวไม่พอว่ามีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันต้องใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะขึ้นสีเขียว ไปสีฟ้าเป็นสีเขียว น่าจะคล้ายเซตสมบัติอะ อัพ อัพ อัพไปเรื่อยๆไอ้ตอนแรกนกมีแค่สามตัวนี่หว่า อีนี่มาใหม่ อีนี่เติมแน่นอน นี่ไงอีเวนต์ มาจากอีเวนต์ ตามนี้ นี่ไง น้องไข่ สุ่มได้หนึ่งครั้ง เผื่อดวง โอ้ ไม่ได้ ได้จอก ถ้าใช้เพชรสุ่ม ถ้าฉันไม่ซื้ออยู่ได้ที่ แปดสิบ ใบละ แปดสิบ ถ้าซื้อในนั้นมันตกแค่ สามสิบห้า มันถูกได้เพชรด้วยนะ ถือว่าคุ้มนะ อันเนี้ยคุ้ม ได้ตั๋วด้วย ได้จอกด้วย เอาก่อนนี้ว่ะ มันหักตังไปแล้วนะเนี่ย จะได้ไหมเนี่ย สแกนลายนิ้วมือจ่ายตังไปแล้ว เออได้เพิ่งเข้า อือคิดว่าจะชูด นี่เอาเพชรมา เอาเพชรมาไม่ได้อันนี้นะแพ็กเกจรายวัน อยู่ที่มีตำจอกป่ะ ตำจอก ตำจอก มีอยู่สี่อัน สี่อัน ไปวันนี้วันสุดท้ายสุ่มไปเถอะ เกลือ เกลือฮิมาลายัน เกลือฮิมาลายันอีกแล้ว สีไม่ดีออก เฮ้ย เฮ้ย กังปลา เอาอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้ว เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ ย้ายที่ก่อนย้ายที่ก่อน อะไรเนี่ยหู รางวัล ได้อะไรมา เซตบอลนี่ เรตติ้งบอลนี้ไม่ได้ ไปได้อะไรมา ก้างปลา ได้นี่มาสามอัน ก้างปลาอีกหนึ่ง หมดยังอ่ะ อ๋อตามจอกตามจอก น่าจะหมดแล้วแหละ ไม่เลย ไม่คุ้ม มาเรื่อยๆ มันมาเรื่อยๆ มันหลอกเราไม่เอาแล้ว แค่นี้แค่นี้พอ พอหอมปากหอมคอได้อะไรแจ้งเตือนให้เต็มหมดเลย อ๋อ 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 ไป ดำเนินเรื่องของเรากันดีกว่านะจ๊ะ แปดหมื่น เปิดกล่องก่อน ปาบ แจ๋ว เก็บไว้ก่อนเลย เอาสักไม่ต้องถึงแสนก็ได้ อันนี้มีอยู่ เอามาสักห้าหมื่นก่อน เผื่อไว้ซื้อของนิดหน่อยเหลือไว้สามหมื่น เจ็ดหมื่น สุ่มเพื่อเอาน้ำยาอย่างเดียวตอนนี้นะสุ่มเพื่อเอาน้ำยาอย่างเดียวอย่างอื่นเราไม่เอาแล้วไป ว่าเซตแดงเราครบแล้วตอนนี้เราต้องการน้ำยา น้ำยากับสร้อยแค่นี้พอ อย่างอื่นก็มาอัพพลัง อื้อหือ อื้อหือ ไป เหลือกี่หมื่นเนี่ยเหลือสามหมื่น โอ้โหทีนี้ได้หีบแดงนะสองกล่องแล้วเนี่ยโอ้โหทีนี้ม่วงบาน ได้หมื่นสาม แปดพันห้าพอก่อนเช็คน้ำยาก่อน น้ำยาได้มาพันหนึ่ง พันหนึ่งสำหรับน้ำยา พันหนึ่งสำหรับน้ำยาเหรอ เอาชุดออกมาก่อนมันต้องใช้ชุดอยู่สิบแปดชุด เอามา ถึงก็กระตุกเลยเหรอสุ่มแค่นี้ฮะ เกมนี้บอกเลยว่าแหลกมากนะช่วงเนี้ยเป็นอะไรไม่รู้ วายแพดผมไม่ดีนี่ไม่ใช่เลยพูดได้เลยว่าไม่ใช่ มา เซต น้ำยา มันใช้สองชิ้นเองเหรอ แล้วก็เก็บเกินอ่ะเตตั้งเงี้ย เราคิดว่ามันใช้สาม พอไหมเนี่ยน้ำยาเนี่ย สองร้อย ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้าสิบอันนี้สามร้อย สามร้อย เอาไปสามร้อยสักอันหนึ่งก็ได้เอา น้ำยาไม่พอเพื่อนๆ น้ำยาขาดอีกบานเลยเนี่ย สามร้อย หกร้อยประมาณหกหกร้อยกว่าหกร้อยเรามีอยู่แล้วร้อยหนึ่ง ขาดหกร้อยน้ำยา น่าจะเกือบแสนน่าจะสภาพแล้วนะกาเลตเนี่ยสามหมื่นนี้น่าไม่น่าพอเก็บไว้ก่อนเลยถ้าเงี้ย ได้สี่ชิ้นเอง ถือว่าเรามาพูดคุยอันนี้แล้วกันเนาะ เกี่ยวกับไอตัวของมาใหม่ ไป มันยังไม่จบสำหรับเซตอะ ถ้ามีน้องเป้อีกถอดถอน สร้อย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 นี่ไปได้เขียวไปได้ ชุดม่วงนี่ไปได้ สร้อยม่วงนี่ไปไม่ได้ อันนี้ นี่ของค่าอะไรนะครับเจ็ดแดงเจ็ดไปได้เพราะว่ามันครบแล้ว ครบยังวะ เอาออกไว้ก่อนดีกว่ากันเหนียว ถอดถอนแค่นี้ไปก่อน กังเหนียวเนาะกังเหนียว ไป อัปเกรดกันต่อ พลังเราต้องขึ้นเยอะกว่านี้ดิหมดไปตั้งเจ็ดหมื่นกว่า เพราะช่วงนี้ของไม่ค่อยอยากจะ drop ออกมาให้เขาไปขายด้วยเดี๋ยวกาเลตไม่พอ เติร์ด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  ไป หมดแล้ว หมดแล้ว พลังจบอยู่ที่ ได้มาสี่แสนกว่าเองเหรอ โอ้โห ขี้เหนียวอะ ได้มาสี่แสนกว่าเอง โอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ